สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของเทพเจ้าจีนกันอยู่นะครับ และก็คาดว่าคงจะต่อเนื่องไปอีกสักพักใหญ่ๆละครับ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยเด้อ และในวันนี้ทางช่องของเราจะนำเรื่องราวของเทพเจ้าองค์ใดมาเล่าขานสู่กันฟังนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่าครับผม หลายๆท่านคงพอจะทราบกันดีนะครับว่าเจ้าแม่ทับทิมนั้นเป็นเทวดาจีนที่สำคัญองค์หนึ่งในประเทศไทยและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาช้านานจนกลมกลืนกลายเป็นเทพสำคัญองค์หนึ่งของไทยไปโดยปริยาย ในนามของแม่ย่านางนั่นเองครับผม เทพนารีของจีนที่คนไทยเราเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสององค์ องค์แรกมีนามว่า มาจู่ซึ่งองค์นี้แหละครับที่เป็นที่มาของแม่ย่านางของไทยเรา ส่วนอีกองค์หนึ่งนั้นมีนามว่า ตุยบวยเต้งเหนียงซึ่งเป็นเทพนารีที่สำคัญของชาวจีนไหหลำ สำหรับประวัติความเป็นมาของ มาจู่ที่แพร่หลายอยู่ในปัจจุบันนี้ส่วนมากก็ได้รับข้อมูลมาจากเอกสารยุคราชวงศ์หมิงเป็นต้นมา ซึ่งก็มีส่วนที่แต่งเติมเข้าไปด้วยจึงทำให้ มีเนื้อหาที่แตกต่างกันไปบ้าง อย่างเช่นหนังสือประมวลเทพเจ้าจากสามศาสนา ในสมัยปลายราชวงศ์หมิงเล่มที่ 4ได้บันทึกเรื่องราวของ มาจูหรือที่เรียกในหนังสือว่าเทียนเฟยเอาไว้ดังนี้ มาจูแซ่หลินหรือแซ่ลิ้มเป็นชาวเกาะเหมยโจวแถบชายทะเลเมืองซิงหวาในปัจจุบันนี้ก็คืออำเภอผู่เถียน มีมารดาแซ่ตั้ง คืนหนึ่งนางได้ฝันไปว่าเจ้าแม่กวนอิมได้นำดอกไม้มามอบให้นางแล้วหลังจากนั้นนางก็เริ่มตั้งท้องและอีก14 เดือนต่อมาก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิงออกมา เมื่อวัน2 ค่ำเดือน 3ในปีแรกของรัชศกเทียนเป่าสมัยราชวงศ์ถัง กล่าวกันว่าในวันที่เด็กหญิงคนนี้คลอดออกมานั้นได้เกิดมีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วเป็นเวลานานกว่า10 วัน ทารกเทียนเฟยนั้นมีความฉลาดผิดแผกจากมนุษย์ธรรมดาสามัญทั่วไป กล่าวก็คือในขณะที่อายุได้เพียง1 ขวบยังแบเบาะอยู่นั้น พอได้มองไปยังรูปภาพของปวงเทพที่ติดอยู่ฝาบ้านก็ยกมือขึ้นพนมไหว้ พออายุได้5 ขวบก็สามารถท่องคัมภีร์เจ้าแม่กวนอิมได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่ออายุได้11 ขวบก็สามารถฟ้อนรำบวงสรวงเทพเจ้าได้อย่างงดงามชนิดที่ว่าสะกดตาสะกดใจคนดูได้อยู่หมัดเลยทีเดียวครับ มาจู่นั้นมีพี่น้องผู้ชายอยู่ด้วยกัน4คน มีอาชีพค้าขายทางทะเล อยู่มาวันหนึ่งจู่ๆเธอก็หลับตาลง ในขณะที่มือและเท้าก็ป่ายสเปะสปะไปเรื่อย บิดามารดาเห็นดังนั้นก็คิดว่าเธอจะเป็นลม จึงรีบเรียกให้รู้สึกตัว พอเธอลืมตาขึ้นมาก็พูดกับพ่อแม่ว่า ทำไมไม่ให้ลูกช่วยพี่น้องให้พ้นภัยเสียก่อน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ฟังดังนั้นก็งงสิครับ ไม่เข้าใจว่าลูกสาวของตนนั้นพูดถึงเรื่องอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากต่อจากนั้น เมื่อพวกพี่น้องได้เดินทางกลับจากค้าขายมาถึงบ้าน ต่างก็พากันร้องไห้โฮแล้วเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่า เมื่อ3วันก่อนเกิดพายุใหญ่ขึ้นกลางทะเล พี่น้องอยู่เรือคนละลำกัน และเรือที่พี่ชายคนโตนั่งอยู่ถูกพายุซัดจนล่ม ทำให้พี่ชายคนโตเสียชีวิต ส่วนพวกตนที่เหลือรอดนั้น ตอนที่เกิดพายุได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังลากสายระยางเรือถึง5ลำ เดินอยู่เหนือเกลียวคลื่นราวกับว่าเธอกำลังเดินอยู่บนพื้นดินอย่างนั้นแหละ ในตอนนั้นเองที่บิดามารดาได้เข้าใจว่าที่มาจู่หลับตาและมีอาการแปลกๆนั้น เป็นเพราะว่าเธอถอดจิตออกไปช่วยพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ทันได้ช่วยพี่ชายคนโตก็ถูกปลุกให้ตื่นเสียก่อน ทุกคนจึงเสียใจกันมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมาจู่อายุครบ 15 ปีปักปิ่นแสดงว่าเข้าสู่วัยสาวแล้วนั้น มาจู่ก็ได้ลั่นวาจาว่าจะไม่ขอแต่งงาน ผู้เป็นบิดามารดาก็มิกล้าบังคับ ต่อมาเธอก็ได้นั่งดับขันไปในวันเกิดของตน และในตอนนั้นก็เกิดมีกลิ่นหอมประหลาดลอยขจรกระจายไปไกล หลังจากนั้นไม่นานนักก็มีเสียงโจทย์ขานกันว่า มาจู่ได้ปรากฏร่างให้ผู้คนเห็นอยู่เสมอๆ ว่ากันว่ามาจู่นั้นมีชื่อเสียงในด้านการประทานบุตร มีผู้คนบูชาเซ่นไหว้กันทั้งเมือง หากหญิงใดแต่งงานแล้วเป็น10 ปียังไม่มีบุตร กราบไหว้ขอต่อเทพองค์อื่นๆแล้ว ก็ยังไม่ได้ผล พอมาขอกับท่าน เท่านั้นแหละ ก็จะได้ลูกชายสมใจทันที แม้แต่หญิงที่ว่าเป็นหมันพอมาขอท่าน ก็ยังได้สมปรารถนา การล่วงมาถึงยุคราชวงศ์ซ่ง ลู่หยุนตีและคณะได้เป็นทูตไปยังเกาหลี และในขณะที่เรือได้แล่นผ่านเขตเกาะเหมยโจวอยู่นั้น พลันก็เกิดคลื่นลมแรงจนเรือนั้นเกือบจะล่ม ทันใดนั้นเองทุกคนบนเรือก็ได้เห็นว่าเกิดมีแสงรัศมีสาดส่องเจิดจ้า และปรากฏร่างของหญิงนางหนึ่งมาช่วยถือหางเสือเรืออย่างแข็งขัน อยู่เป็นนานจนทุกคนรอดพ้นจากภยันตราย และเมื่อคณะทูตกลับถึงเมืองหลวงก็ได้กราบทูลต่อองค์ฮ่องเต้ให้ทรงโปรด สถาปนามาจู่เป็นหลิงอุ้ยฟูเหยิน และได้สร้างศาลไว้ที่เหมยโจวให้ผู้คนได้กราบไหว้ เมื่อถึงยุคราชวงศ์หมิงที่ 7 รัชสมัยของพระเจ้าหมิงเฉินจู จิ้งเหอก็ได้เดินเรือออกสำรวจดินแดนทางทะเลก็ได้มาแวะเซ่นไหว้ มาจู่ทำให้การเดินทางนั้นสะดวกราบรื่นและสามารถกลับคืนสู่แผ่นดินมังกรได้โดยสวัสดิภาพ ฮ่องเต้จึงทรงให้สถาปนาเลื่อนมาจู่เป็นเทียนเฟยที่แปลว่าพระชายาสวรรค์และได้สร้างศาลไว้ณที่เมืองหลวง ผู้คนต่างกราบไหว้บูชากันทั่วแผ่นดิน ครับผมจะเห็นได้ว่าประวัติของมาจู่ในหนังสือประมวลเทพเจ้าจากสามศาสนาเล่มนี้ ไม่ได้กล่าวถึงชื่อบิดาและชื่อตัวของท่านเอาไว้ด้วย ดังนั้นในหนังสือตงซีหยางเข่าซึ่งออกเผยแพร่เมื่อรัชศกว่านลี่ที่ 16 ปลายราชวงศ์หมิงจึงมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาว่า เทียนเฟยนั้นมีวงตระกูลตั้งรกรากกันอยู่ที่เกาะเหมยโจวอำเภอผู้เถียนเป็นบุตรีคนที่ 6 ของหยินหยวนผู้ตรวจการทหารของราชาแคว้นมินในยุค 5 ราชวงศ์ มารดาแซ่หวางเกิดเมื่อวัน 23 ค่ำเดือน 3 ปีที่ 6 รัชศกเทียนฝูของราชวังโฮจิ้น บ้างก็ว่าเป็นรัชศกไถพิงซิงหัวที่ 4 ของราชวงศ์ซ่ง เมื่อแรกที่เกิดมานั้นแผ่นดินได้กลายเป็นสีม่วง และมีแสงมงคลส่องเข้ามาพร้อมกับกลิ่นหอมตลบไปทั่ว เมื่อเยาว์วัยนั้นสามารถเข้าใจศาสตร์อันเร้นลับและสามารถพยากรณ์ดีร้ายได้อย่างแม่นยำเมื่อชาวบ้านเกิดเจ็บป่วยก็มาให้ท่านรักษาก็จะหายขาด พอโตขึ้นก็สามารถใช้เสื่อเป็นพาหนะในการข้ามทะเลได้ ผู้คนจึงขนานนามท่านว่าเทพนารีหรือมังกรนารีและท่านก็ได้กลับคืนสู่สวงสวรรค์เมื่อ วัน 19 ค่ำเดือนยี่รัชศกยงซีที่ 4 เมื่ออายุได้เพียง 30 กว่าปี หลังจากนั้นก็มีผู้พบเห็นท่านสวมอาภรณ์สีแดงเหาะอยู่เหนือทะเลอยู่เสมอ ผู้คนในภูมิลำเนาของท่าน จึงได้สร้างศาลเซ่นไหว้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอันมากเซ่นไหว้ขออะไรก็ได้ผลตามที่ขอ และในหนังสือเล่มนี้ก็ยังกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของมาจู่ที่ได้ช่วยเหลือขจัดทุกภัยให้ผู้คนและทางการอยู่หลายเรื่องเช่น 1. ช่วย ลู่หยุนตีทูตจีนที่เดินทางไปเกาหลีให้รอดพ้นจากภัยเรือแตก 2. บันดาลให้เกิดลมขับไล่พวกโจรสลัด 3. ช่วยทัพหลวงปราบโจรโดยบันดาลให้มีหมอกปกคลุมทำให้พวกโจรมองไม่เห็นทหารแต่ฝ่ายทหารกลับมองเห็นโจรได้พวกโจรก็เลยหนีไปไม่รอด 4. ใช้ไฟคลอกพวกโจรและ 5. แสดงนิมิตให้ชาวบ้านขุดบ่อน้ำที่ใช้กินเพื่อรักษาโรคระบาดได้ และทั้ง 5 เรื่อง 5 เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นในยุคราชวงศ์ซ่ง จึงทำให้มาจู่ได้รับการสถาปนาเลื่อนยศหลายต่อหลายครั้งทีเดียวครับผม